เคี้ยวออกแล้วทุกคน โอ้ยหอน
ลองคู่กันนะคะ นี่ค่ะ เราดูเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องเมย์สตอรี่นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวนะคะทุกคน หรือว่าวันหยุดเสาร์ที่เป็นวันครอบครัวเนาะ เราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มมัดนะคะทุกคน เราจะใช้ข้าวเหนียวนะคะ หรือข้าวสารนั่นเองนะคะทุกคน เราก็จะเอาข้าวนะคะ ล้างก็ได้หรือไม่ล้างก็ได้นะคะทุกคน เรามีกล้วยอยู่หนึ่งหวีนะคะ
มีกล้วยอยู่หนึ่งหวี
กล้วยน้ำว้านะคะทุกคน
จะทำข้าวต้ม
วันนี้เราก็จะมาทำข้าวต้มมัดกันนะคะทุกคน
นะคะทุกคน
เราไปดู ขั้นตอนการทำเลยดีกว่านะคะทุกคน เราก็จะเอาข้าวประมาณนี้นะคะ กับกล้วยหนึ่งหวีนะคะ เราคิดว่าพอนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะทุกคน เราก็จะมาปอกเปลือกกล้วยกันให้หมดทุก ทุกลูกนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะผ่าเป็นครึ่งหนึ่งของ กล้วยนะคะ ผ่าครึ่งนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะห่อข้าวต้มแล้วนะคะทุกคน เราก็จะตัดใบตองให้มันสวยงามนะคะทุกคนให้พอดีหนึ่งห่อนะคะทุกคน เราก็จะเอาข้าวเหนียวหนึ่งกำมือนะคะ วางลงก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เอากล้วยวางทับลงไปนะคะ แล้วก็เอาวะเอาข้าวนะคะทุกคนใส่ข้างบนนะคะ เวลาเรา ห่อมันจะได้สวยๆนะคะ เวลามันออกมานะคะทุกคน เราก็ทำการพับพับใบตองนะคะ แล้วก็ เราก็จะหักอ่าใบตองพับไว้ก่อนนะคะ ฝั่งหนึ่ง แล้วก็เราก็จะมาทำ อ่าให้มันเป็นสามเหลี่ยมตรงหัว ใบตองนะคะ ทุกคนมันจะได้สวยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำอีกอันนึงนะคะ ทุกคน ให้ประกบกันให้เป็นข้าวต้มมัด แล้วก็จะเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดถาดเลยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะเอาไปต้ม ใส่ไฟนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ดูเพลินๆกันไปก่อนนะคะ ทุกคน ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ ทุกคน เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่เราเอาข้าวต้มสองอันประกบกันกันแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาใบตองฉีกให้มันเป็นแผ่นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอามาพันข้าวต้มสองอันนะคะ แล้วก็เอาตอกมาพันนะคะ ให้มันแน่นนะคะ ทุกคนเพื่อเวลาเราต้มมันจะได้ไม่คายนะคะ หรือว่ามัน จะได้เป็นข้าวต้มมัดนะคะ ทุกคนของเรามันคู่กันก็ต้องมัดใส่กันนะคะ ทุกคนเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะห่อหมดนะคะ ทุกคนหลังจากห่อหมดแล้วเราก็จะไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนว่าเราทำขั้นตอนอะไรต่อไปนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนข้าวต้มมัดของหนูนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงหม้อกันนะทุกคน เรียงใส่หม้อ เรียงใส่หม้อนะคะ เออเรียงบ่ เรียงใส่หม้อ เอาไปต้มตัวลูก
ท่านผู้ชมครับดูนี่นะครับ
นะ
ไงไงไง
ไปใส่เสื้อผ้า
ไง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 
อืม
ไง
จะได้เปิดน้ำใส่นะคะ ต้มนะจ้า เดี๋ยวเราให้ข้าวต้มสุกเลย อืม น้ำเคี่ยวออกแล้วทุกคน โอ้ยหอน เดี๋ยวเราจะเติมถ่านหน่อยนึงนะ ค่ะทุกคนนี่ข้าวต้มมัดของเรานะคะ สวยงามค่ะ นี่จ้าทุกคนเรามาแกะ กันเบิ่งเนาะ น่ากินหรือเปล่านะคะนี่ค่ะ หน้าตาที่เฮาห่อนี่ เราคู่กันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูเลย นี่เลยทุกคน โอ้ยเป็นจังไดนะ สุดยอดเลยทุกคน น่ากินค่ะ ข้าวต้มมัดนะคะ เยี่ยมค่ะ แซ่บๆจ้าทุกคน เด้อทุกคนแล้วแล้วจ้าข้าวต้มมัดมื้อนี้จ้า เฮาเฮ็ดตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราสิแปลงเป็นเมนูอย่างอื่นพร้อมจ้า เฮ็ดครั้งแรกเด้อจ้านี่เด้อฝีมือข้าวต้มมัด เป็นจั่งใดจ้าพอได้อยู่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้จ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ